สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล คลิปนี้ก็มีนัดกันกับการเปิดเตาชมถ่านครับ ว่าถ่านของเราที่เผาได้จะไหม้หมดไหม หรือว่าจะได้จำนวนมากน้อยเท่าไหร่ เตานี้เราเผากันเมื่อวาน แล้วเสร็จกันประมาณตอนบ่ายสามบ่ายสี่โมงครับ หลังจากที่เผาเสร็จก็เก็บไว้หนึ่งคืน ตอนเช้ามาก็ได้เวลาเปิดเตา ของท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ก็ทำเช่นกันครับ เตาเผาถ่านไร้ควันนั้น จะเผาทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะ ปล่อยให้เตาเย็นก็เปิดเตาได้แล้ว ในส่วนตัวของผมนั้นสำหรับการเผาแต่ละครั้งก็จะทำแบบนี้แหละครับ เวลาเราเผาไป ก็จะทิ้งเตาไว้ประมาณเวลาใกล้เคียงกันครับ แต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องเปิดเตาไม่ได้ หรือว่าเตาร้อนนั่นเอง อันนั้นก็จะมีข้อสันนิษฐานหรือว่าข้อสังเกตได้ว่า ไม้อาจจะไหม้ไม่หมดครับ เพราะว่าถ้าไม้ไหม้ไม่หมด ก็จะไหม้ต่อ ในกรณีที่ไหม้ต่อก็จะใช้เวลายืดยาวไปอีก แต่ก็ไม่นานครับสำหรับในเรื่องนี้เราทิ้งไว้อีกสักประมาณวันหนึ่งนะ หลังจากที่เราทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วก็บวกไปอีกหนึ่งวัน ตอนเย็นเราก็สามารถจะเปิดเตาได้นะ จากประสบการณ์ที่เคยพบมาหรือว่าเจอเจอมาครับ สำหรับถ่านของเตานี้ที่เปิดให้ชมอยู่ขณะนี้ก็เป็นไม้มะขามครับ ผสมกับไม้แปรรูป ไม้มะขามก็จะเป็นไม้ที่ได้ถ่านแกร่งครับ แต่การนำมาเผากับเตาเผาถ่านไร้ควันนั้นถ่านก็จะกรอบนะ ถึงแม้ว่าเราใช้ไม้ดีขนาดไหน สิ่งที่ได้หรือว่าถ่านที่ได้ก็จะมีคุณภาพหรือว่ากรอบนั่นเอง หรือว่าแตกจะเป็นแท่งสวยงามเป็นบางชิ้นครับ การที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ ก็จะแก้ได้โดยการนำไม้แกร่งหรือว่าไม้ใหม่มาเผานั่นเอง แต่ก็แก้ได้นิดหน่อยครับนะ เพราะว่าผลลัพธ์ของการเผาด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันนั้น ก็จะมีปัญหาหลักๆ อย่างเช่น ถ่านมีน้ำหนักเบา ถ่านมีรูพุนสูง ถ่านแตกเปราะง่าย ไม่เป็นแท่งสวยงาม อันนี้คือคุณสมบัติของเตาเผาถ่านไร้ควัน ถึงแม้ว่าบางชิ้นก็จะได้เป็นแท่งสวยงามแต่เอาเข้าจริงๆแล้ว คุณภาพถ่านถ้าเปรียบเทียบกับเตาดินทั่วไปหรือว่าเตาโบราณ เตาที่ปู่ย่าตายายของเราเผากัน ก็จะมีคุณภาพแตกต่างกันครับ เตาเผาถ่านไร้ควันหรือว่าถ่านที่ได้จากเตาเผาถ่านไร้ควันนั้น จะนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์เกี่ยวกับการทำไส้กรองของน้ำกรองบ้าง การทำสารต่างๆเกี่ยวกับทางชีววิทยาหรือว่านำไปใช้ในทางการแพทย์นะ ตามที่ผมเคยได้ยินมามาแล้วก็ทาง เอฟ ซี พูดคุยกันมาครับนะ ว่าถ่านของเรานั้นนำไปใช้กันอย่างไร หรือแม้แต่เรานำไปใช้เกี่ยวกับทางด้านการดูดกลิ่น ใส่ไว้ในตู้เย็นใส่ไว้ที่ห้องอับชื้นนะ ดูดกลิ่นดูดอะไรนี่ก็จะดีมากครับนะ หลังจากที่ผมเก็บถ่านไปแล้วนะ ก็จะมาสำรวจที่เตา เอฟ ห้า อี ของเรา เตาของผมนั้นจะทำแบบง่ายๆครับนะ ใช้ถังน้ำยาแอร์เก่ามาตัดแล้วก็ทำตะแกรงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว ในส่วนของก้นเตานั้น อันนี้เผาไปแล้ว ห้าสิบ ครั้ง ครั้งที่ ห้าสิบ ในครั้งนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไร อันนี้คือสภาพของก้นเตาที่เผาไปแล้วครับนะ ต่อไปก็ทำการติดตั้งหรือว่าการตั้งเตานั่นเอง การตั้งเตานั้นจะมีปัญหาในเรื่องของเวลาเรากิ้งถ่านหรือว่าคว่ำเทถ่านนั่นเอง การเทถ่านนั้นอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการกระทบกระทั่งของก้นเตาที่เกี่ยวกับแผ่นเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยในช่วงเนี้ยเวลาเราเก็บถ่านหรือว่าเก็บถ่านเสร็จ เราก็จะเทถัง ถ้าไม่เทก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าฝุ่นละอองต่างๆ หรือว่าเศษเถ้าต่างๆ ก็ยังค้างค้างอยู่ก้นเตา จะมีปัญหาในเรื่องของการกดทับเกี่ยวกับแผ่นเซรามิกไฟเบอร์ ทางก้นเตาทางฝาทางใกล้กับฝาเตาบ้าง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อย่างที่ผมเคยได้บอกไว้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องส่วนนี้ ถ้าใครหลีกเลี่ยงได้ ก็ไม่จำเป็นจะเทถังก็ได้ครับนะ แต่ว่า ไม่เทก็ไม่ได้นะ บางครั้ง เราจำเป็นจริงๆที่จะต้องเท นะ ในส่วนนี้ การปรับเตานั้นหรือว่าการตั้งเตานั้นบางครั้งก็มีปัญหาในเรื่องฝาผนังเตาอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า หลังจากที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำฝาฝาผนังเตาเกี่ยวกับใช้ดินเหนียวฉาบนะก็จะมีปัญหาในเรื่องแบบนี้แหละที่เวลาเราขนย้ายหรือว่าการ ตั้งศูนย์เตาต่างๆก็จะ กระทบกระทั่งทำให้ฝาผนังเตาของเราพังง่ายแต่ทุกวันนี้หรือว่าปัจจุบันนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่า ผม เปลี่ยนมาใช้ระบบเตา เอฟ ห้า อี ที่สร้างจากถังน้ำยาแอร์จะกลิ้งขนาดไหนจะเอียงขนาดไหนก็จะไม่มีปัญหาในส่วนนี้ รับรองได้ครับว่าไม่มีการ แตกร้าวหรือว่าไม่มีการพังทลายของหน้าเตา นะลองทำใช้กันดูครับเตา เอฟ ห้า อี รุ่น ถังน้ำยาแอร์เก่านะทำง่ายๆครับนะตัดครึ่งแล้วก็ใส่ตะแกรงแล้วก็เปิดปากเตา อย่าให้กว้างมากครับนะเปิดประมาณสี่นิ้วก็พอแล้วครับนะ เวลา เราใส่ฟืนเข้าไปก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าเราทำกว้างมากก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การดูด ไฟขึ้นสู่ท่อแกนกลาง จะสังเกตได้ว่าเมื่อเวลาเราตั้งเตาใหม่ๆถ้าเราเปิด อากาศเข้า ทุกทิศทางก็จะทำให้การดูดไฟหรือว่า อากาศนั้นขึ้นสู่ท่อแกนกลางนั้น ยากมากครับ ลมก็จะพัดไปทุกทิศทางเลยก็จะสังเกตได้ว่าท่อแกนกลางของเรา ไม่มีแรงพอหรือว่าไม่มีเปลวไฟไปหล่อเลี้ยงท่อแกนกลาง การหล่อเลี้ยงท่อแกนกลางของเปลวไฟนี้ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของความร้อนครับนะ ถ้าเกิดเปลวไฟของเรา หรือว่า ท่อแกนกลางของเรานั้นมีความร้อนสูงก็จะ ทำให้การได้รับไม้หรือว่าไม้ของเราได้รับความร้อนเร็วหรือว่าแผ่รัศมีไปโดนไม้ก็จะเผาไหม้ ได้เสถียรแล้วก็ ความร้อนก็จะคงที่ครับ การเก็บถ่านแต่ละครั้งนั้นก็จะ เก็บเสร็จ ภายในไม่ถึงชั่วโมงหรอกครับนะเก็บเสร็จแล้วก็จะ ได้เศษถ่านเพียงเล็กๆน้อยๆเศษถ่านนี้ก็จะนำไปใช้ประโยชน์บางครั้งก็ถ้า สามารถนำไป ใช้ในครัวเรือนก็จะเก็บไว้ ในส่วนที่ละเอียดมากก็ใส่พวก พืชต่างๆนะไปโรยตาม พืชผักสวนครัวส่วนนี้ก็มีประโยชน์นะช่วยในทำให้ดินร่วนซุยครับ เพราะว่า บางครั้งเราเผาทุกวันมีจำนวนมากเกี่ยวกับเศษถ่านนี้นะ ผมก็จะเก็บสะสมไว้ ยิ่งเผาหลายครั้ง ก็จะมีจำนวนมาก แต่ก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรมากมาย ก็แบ่งปันเพื่อนบ้านไปใช้กันครับ เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรกรรม ต่อไปก็เป็นการขั้นตอนที่ นำถ่านใส่กระสอบเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการเย็บกระสอบเพื่อส่งให้ลูกค้า
ข้อแนะนำเกี่ยวกับการขายถ่านหรือว่านำถ่านส่งลูกค้าสำหรับ ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นกับการขายถ่านครับ ก็จะขอแนะนำไว้ว่า ก่อนที่เราจะนำส่งมอบสินค้านั้นเราต้องเรียนให้ลูกค้าของเราทราบเสียก่อนว่า ถ่านของเรามีคุณภาพแบบนู่นนี่นั่นนะหรือว่า คุณภาพแตกต่างจากถ่านที่ เผาทั่วไปนะตัวนี้สำคัญมากครับเพราะว่าถ่านของเรานั้นจะมีคุณสมบัติแตกต่างกับถ่านทั่วไปก็คือถ่านของเรานั้นจะจุดติดง่ายนะจุดปั๊บติดปุ๊บกันเลยทีเดียวเพราะว่าถ่านของเรามีรูพุนสูงก็ขอให้ท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ที่ต้องการขายถ่านนั้น ชี้แจงกับลูกค้ารายละเอียดให้เข้าใจด้วย สำหรับราคานั้นเราก็ถือราคาพื้นที่เป็นเกณฑ์ครับนะ ว่าเราจะขายกันเท่าไหร่ ในส่วนตัวของผมนั้น มาครั้งนี้ก็จะอัปเกรดราคาขึ้นบ้างนะเพราะว่า ใช้ราคาเดิมเป็นเวลาแรมปีแล้วนะ ก็จะเรียนให้ลูกค้าทราบได้ดังนี้เพราะว่าไม้ของเราก็เปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่ไม้ของเราไม่เคยได้ซื้อเลยแต่มาระยะหลังนี้ ต้องได้ซื้อหาครับนะ ว่าเรานำไม้มาจากไหนหรือว่า ซื้อมาแบบไหนเราก็ขอให้ชี้แจงเกี่ยวกับลูกค้าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะได้เข้าใจกันกับลูกค้าครับเพื่อการค้าการขายของเราจะไม่มีปัญหาในเรื่องการ ราคาครับนะครับแล้วเรื่องนี้สำหรับท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี มีเทคนิคอะไรก็พูดคุยกันทักทายกันเข้ามาเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์ครับเพื่อน้องใหม่หรือว่าผู้ที่จะ ขายถ่านก็จะได้รับความรู้แล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาว่าจะหันเหขายถ่านอย่างไรเกี่ยวกับ การที่เรายังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้อยู่ก็พูดคุยกันแนะนำกันเข้ามาภายในคลิปนี้นะหรือว่าคลิปนี้ชมแล้วขาดตกบกพร่องในส่วนไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาครับเพื่อเราจะได้แก้ไขในเรื่องนี้เกี่ยวกับ เตาเผาถ่านไร้ควันเกี่ยวกับเรื่องถ่านนะ ใครมีเหตุผลอะไรที่ดีๆที่จะเสนอแนะ ติชมกันเข้ามาครับครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน ท้ายคลิปนี้สวัสดีครับ